กันต์ กันตถาวรเปิดใจปมดิไอคอนกรุ๊ปยกเลิกสัญญายืนยันความบริสุทธิ์ใจไม่ได้เป็นบอสเป็นแค่ผู้รับจ้างเท่านั้นข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปเมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 12 ตุลาคมค่ะที่ห้องโฮอินวันสนามกอล์ฟโพธาไลแบงคอกพิธีกรชื่อดังกันต์ กันตถาวรหรือบอสกันหนึ่งในคนดังที่นั่งแท่นตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายตลาดในเครือดิไอคอนกรุ๊ปแถลงข่าวชี้แจงประเด็นร้อนหลังมีผู้เสียหายร้องเรียนผ่านสื่อกรณีถูกบริษัทยักษ์ใหญ่ขายฝันให้มาร่วมลงทุนแต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างหวังบางรายสิ้นเนื้อประดาตัวจนถึงขั้นคิดสั้นตามที่เสนอข่าวไปแล้วนะคะโดยการเผยว่าก่อนอื่นผมขอแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่ได้เห็นกันจากทุกๆสื่อตั้งแต่เริ่มแรกที่มีข่าวว่ามีผู้เสียหายเกิดขึ้นมีความเสียหายเกิดขึ้นมีข้อมูลเยอะมากผมเองก็ตกใจมากๆเพราะไม่เคยได้รับรู้ข้อมูลแบบนี้มาก่อนเลยตลอดระยะเวลาที่ผมได้ทำงานเป็นผู้รับจ้างให้กับบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปวันนี้ผมมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจสิ่งที่ได้ยินกระแสสังคมและทุกๆคนได้คิดกันไปต่างๆนานาว่าผมเป็นผู้มีส่วนร่วมกับความเสียหายในครั้งนี้วันนี้ผมมาเพื่อบอกว่าผมไม่ได้มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของบริษัทในการลงทุนหรือการออกนโยบายหรือการทำอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาจากบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปผมเป็นเพียงคนที่รับจ้างมาทำหน้าที่ทำสื่อประชาสัมพันธ์สินค้าทุกสินค้าของบริษัทและตัวแทนให้กับผู้บริโภคและตัวแทนจำหน่ายได้เอาไปใช้และผมก็เชื่อมั่นมาเสมอว่าสิ่งที่ผมทำจากการที่ตรวจเช็คความถูกต้องมาตลอดซึ่งเป็นมาตรฐานในการทำงานของผมมาตลอดมันเป็นมาตรฐานที่ดีแล้วซึ่งก็มีการตรวจเช็คได้จริงๆข้อมูลของทางบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปที่เราได้ตรวจเช็คทั้งในเรื่องของการจดทะเบียนก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องสินค้าก็มีการนำมาลองใช้ก่อนที่จะบอกว่ามันดีหรือไม่ดีในความรู้สึกของตนเองภรรยาและคุณพ่อคุณแม่สินค้ามีอย.สำหรับทุกตัวมีการการันตีต่างๆตั้งแต่โรงงานที่ผลิตสินค้ามีการเช็คสินค้าจริงรวมไปถึงรูปแบบการทำงานที่ตรงกับสายการทำงานของผมอยู่แล้วนั่นคือการเป็นโฆษกให้กับสินค้าและบริษัทแต่ก็ยังมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจากที่ผมได้เห็นจากข่าวในทุกๆสื่อที่ออกมาเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าผมเป็นผู้รับจ้างในการทำหน้าที่พิธีกรให้กับงานที่บริษัทได้จัดขึ้นและการโปรโมทสินค้าบริษัทให้กับผู้บริโภคและตัวแทนจำหน่ายเอาไปใช้แต่ทั้งหมดมันอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องที่มาเป็นอันดับแรกเสมอแต่ในเมื่อวันนี้ผมเริ่มไม่รู้แล้วว่าอันไหนมันคือความถูกต้องกันแน่เพราะมันไม่มีอันไหนชัดเจนเลยผมจึงได้แสดงความรับผิดชอบต่อให้มันดูน้อยนิดมากๆในการที่ยุติอาชีพพิธีกรของผมก่อนที่มันจะเกิดความชัดเจนแล้วก็มีการยกเลิกสัญญากับบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็มาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและมาบอกว่าสุดท้ายทุกอย่าง มันต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องที่มันต้องเป็นมาตรฐานที่ผมตรวจเช็คมาแล้วตั้งแต่แรกจากที่คนคนหนึ่งจะเช็คได้หลังจากนี้ผมจะเอาข้อมูลทุกอย่างที่มีเก็บรวบรวมให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบทุกหน่วยงานหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานเพื่อหาข้อเท็จจริงและความชัดเจนให้ได้เร็วที่สุดด้านทนายความเผยนะคะว่าได้ส่งหนังสือบอกยกเลิกสัญญาเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะแถลงข่าวซึ่งเป็นเจตนาของทางคุณกันมาตั้งแต่แรกแต่ว่าทีมกฎหมายต้องไปศึกษาข้อสัญญาในเบื้องต้นก่อนว่าจะใช้เหตุใดในการยกเลิกสัญญาแต่ให้ข้อเท็จจริงได้ว่ามีการยกเลิกสัญญาไปและมีการแสดงเจตนาที่บริษัทแล้วในขณะที่กันเผยต่ออีกว่าสัญญาทั้งหมด5ปีผมทำงานเป็นผู้รับจ้างให้บริษัทดิไอคอนกรุ๊ปมาแล้วจนถึงตอนนี้3ปีเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2564 แล้วผมเชื่อว่าหลายคนมีคำถามว่าทำไมมันถึงนานขนาดนี้หน้าที่ของผมคือการโปรโมทสินค้าทุกสินค้าของบริษัทซึ่งประกอบธุรกิจมาก่อนแล้วก่อนที่จะติดต่อผมมาเป็น brand ambassador ทุกสินค้ารวมไปถึงบริษัทด้วยในการโปรโมทบริษัทให้เป็นที่รู้จักและจากข้อมูลที่ผมได้ตรวจสอบเป็นข้อมูลที่ถูกต้องจากที่บริษัทส่งมาให้ผมได้เช็คขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ